เออมันบ่ไปเนาะ
เจ้าเดียว เจ้าเดียวเสียวเดียวตาเดียว
เอามันเป็นอย่างยายมันขายเจ็บเหรอฮะ
หมอ ตกแล้ว
นั่นนั่นมันอ้าปากให้ลูกมันดูแม่ยายมันสิ
มันบ่เห็นย่านคือมืดเลย
นี่นี่นี่มันมันอ้าปากให้ลูกแม่มันแม่มัน
มืดนะ อ๋อมันมีลูกคนนี้น่ะเนาะไม่ใส่ละเห็น
เออ แม่มันเตียนมันอ้าปากให้แม่มันเอาลูก
มันบ่เห็นเห็นแต่ตัวนั้นน่ะตัวนั้น
เนี่ย
เอานกอีหยังคือตาหักแท้ ใช่ไหม
ยายลูกมันที่มันอ้าปากถ้าเอาเอาเนี่ยน้ำแม่มันอยู่นะ
นกอีหยังก็เป็นตาหักแท้
เออเออ
แต่ว่าตัวนี้มันมันมันปนหนางมาเนี่ย
มันออกก็ได้มันเป็นลูกอยู่นั่นนั่นเห็นหัวผู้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 
หมอ แม่มันนี่แหละนี่
ฮะ
แม่มัน
บอบอลูกมันมันอ้าปากให้กินเนี่ยน้ำแม่มันอยู่
แต่ว่ากล้องอันนี้มันว่าจำมันบ่มันมืดนะเห็นแต่หูไงก็เห็นหัว บักน้ำหรือน้ำเต้าบวบ บวบพี่น้องบวบ <laughs> เขาบอกเขาว่าหวานหวานจักสิหวานได้เลยเด้อพี่น้อง อย่าเด้อพี่น้องเด้อมันบ่หวานนะมันขมเด้อพี่น้องนี่เด้อสารพัดสารเพ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำข่อยน้ำข่อยน้ำข่อย ของของข่อยปลูกเองกินเองจมเองบ่นเองแต่ที่มันเช่าเขานี่แหละแพงก็แพงเรื่องก็มากไอ้กฎก็เยอะ กฎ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 ทุกอย่างเลยทุกวันนี้ไม่รู้จะกดไปถึงไหนต่างคนต่างความคิดไอ้คนทำทำแทบตายคนนั่ง นั่งไอ้ ในออฟฟิศก็หาแต่เรื่องแต่นั่นแหละกดโน่นนั่นนี่อยู่นั่นแหละเออไม่รู้จักว่าคนเขาทำ นาทำไร่มันลำบากขนาดไหน คนเนาะคน ลำไยเด้อมื้อนี้คุณลำไยก็มีคือเก่าเด้อค่ะคุณลำไยค่ะมาเด้อมากินซอยกันเด้อค่ะหวานหวานคุณลำไยค่ะเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ อยากล้างพี่น้อง บ่ตัดสิเน่าถิ่มบ่มีเวลาอะไรพี่น้องเอ้ยจากเวลา โน่นนั่นนี่ จักสิว่าจังใดล่ะกับโลกมนุษย์นี่จะแม่น คนเนาะต่อหน้าก็จังนึงลับหลังก็จังนึงหน้าเบื่อหน้าหน่ายค่ะว่า อ้าย พอได้กินนี่ล่ะพี่น้อง แม่นหยังอีกละบาดนี่ จักแม่นหยังต่อแม่นหยังดอกเอ้ยพี่น้องจ๋า อันนี้ ของก็ฝนตกทั้งพายุสิเข้าเทั้งโน่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ย จักได้หยังแน่ดอกนี่พี่น้องอืม เก็บก่อนเฮ็ดนั่นก็มากินกินดิบก็แซ่บเด้อนี่พี่น้องไอ้ บักงูเหี่ยวเนี่ยงูเหี่ยวเนี่ย ไอ้บวบงูเนี่ยเออบัดลวกก็หวานพี่น้องมันกินดิบมันสดๆนั่นเก็บมาแต่สวนถ้าเก็บมาไว้โดนมันจะบ่อร่อยเด้อพี่น้องโอ้ยกรอบดีแซ่บดีค่ะกินสดก็ได้พี่น้องจ้า กินสดลองเบิ่งเด้อแซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ บ้านข่อยเอิ้นงูเงี้ยวบวบงูอันนี้อันนี้อันนี้อันนั้นลิงนี่ <laughs> บ่เขียอันนั้นลิงนี่ โอ้ยฝนตกทั้งไปเขาเร่งเร่งอันอันเช้าที่กับแพงพี่น้องเอ้ยกดกระไรอันฝนตกปานใดก็คุ้มเฮาไปเฮ็ดให้มันสะอาดให้มันแล้วมันน่ะมันนี่ฝนตกมันก็หกธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ยคนเฮานี่เนาะ อันบ่เอาใจเขามาใส่ใจเฮาพวกไอ้กดเนี่ยก็ได้กดคักกดแน่กดแท้กดว่ากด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 นั้น กดจะบ่มีทางสิเดินพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้า